ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลบุนเดสลีกา matchday แรกเลยครับนัด แรกของฤดูกาลนะครับคู่ดึกของคืนวันเสาร์ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดซิกนาอินดูนาพาร์ครับมือแฟรงก์เฟิร์ตนะครับกับทางมามุดดาฮูดแนวรุกสามคนมีอาซานะครับกองอาซามาโกลอยส์แล้วก็จิโอเลนาหน้าเป้าเป็นเอลิงฮาลันนะครับเกมเริ่มแล้วนะครับส่วนทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตประตูยังเป็นเควินทรัพเหมือนเดิมนะครับแนวรับสามคนก็เป็นตัวเก่าครับทั้งเอนดิก้าฮินเตอร์เรเกอร์รวมไปถึงทางด้านของอิลซังเคอร์นะครับ
บอลขาดตอนไปนิดเดียวเอดิก้าจะไปคราวนี้ไม่ได้แล้วครับฮาลันมาแล้วครับสองต่อสองลากมาซ้ายกับขวามีแล้วมีเพื่อนทำทางให้อยู่แล้วหลุดมาแบบนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ดูครับฮาลันเนี่ยเห็นแล้วครับลูกพี่อยู่ให้ดีกว่าแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
ดึงทำให้การถอยเสียจังหวะเนี่ยครับเพราะวิเซลหลุดตำแหน่งมาแล้วนะครับแล้วก็คงให้สัญญาณว่าลุยกันจะให้เอนดิก้าคล้องหลบไม่ได้แล้วแล้วเอนดิก้าเสียบอลฮาลันจี้แล้วเดี๋ยวดูมันลอดขานะครับเนี่ยครับพอดีเลยครับแล้วมาโกลอยส์ก็โอ้โหแบบนี้ หนึ่งต่อหนึ่งยากที่เขาจะพลาดครับ ใหญ่แบบสนุกเลยอาครับ
บาคอกทะลุตรงกลางมาแล้วเฮ้ยโอ้โหโกเบอร์โอ้โหเข้าประตูตัวเองหรือเปล่า
เอ้า โอ้โห พาสลักครับ
เฟลิกซ์พลัสลักแหละครับน่าจะเข้าประตูตัวเองเลยครับ
ครับ โอ้โดนตัดในจากเกมรุกเหมือนกันนะครับโดนตัดบอลโดนตัดบอลแล้วเลยกลายเป็นสร้างความได้เปรียบครับแล้วเนี่ยครับวิ่งเข้ามาจะเคลียร์ครับโอ้โหกลายเป็นพอดี
แล้วเปลี่ยนเป็นเกมรุกทันทีหักข้อคืนกลับไปให้แทงทะลุตามช่องมามาโก้ร้อยดูครับโอ้โหปล่อยให้ฮาลันหลุดมาแบบนี้อีกแล้วเลือกตัวไหนทางขวาอาร์ตซาลูกนิดเรียบร้อยสองประตูต่อหนึ่งเลยครับโอ้โหดูครับ
โอ้แล้วกลายเป็น
แบบเดิมเลยครับหลุดมาเป็นสามเหลี่ยมครับ
กลายเป็นสอง assist ครับ สอง assist ของฮาลันแล้วคราวนี้เลือกขวาครับโอ้ฮาลันทัวร์ครับแบบนี้
ลูกนี้
ดูครับเนี่ยครับหนีไปร้อยดีดแล้ว
แล้วดูครับโอ้โหเซน
ฮาลันครับซ้ายมีเลน่ารอหันไปไม่ใช่ร้อยเลือกขวาบ้างหลอกบ้างครับแล้วก็กลายเป็นขึ้นนำ
ต้องให้ครับ โกเบิลวางมาป่ามาก็ร้อยจะเช็ดตั้งไปให้อินเตอร์เลเกอร์ช้าไปแล้วเอาโดนฉกฮาลันคราวนี้เข้าซ้ายไม่เหลือนะครับเรียบร้อยสามประตูต่อหนึ่งโอ้โห
อืม โอ้โห
ช้าเองครับตอนนั้นของอิลซังเกอร์นะครับจริงๆนะครับโอ้โหความผิดพลาด
เคลียร์ทิ้งอีกแล้วนะครับแล้วแล้วมาโกลอยส์เช็ดให้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ดูนะครับ นี่ไงครับ
คือด้วยความที่เป็น เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางไม่ได้เป็นเซนเตอร์แท้ๆแกไปรอบอลตกนะครับแล้วดูเดี๋ยวฮาลันแย่ถึงก่อนนะครับ
โอ้โห
คือยาวกว่าสูงกว่าใหญ่กว่า
เกมรุกได้ด้วยแล้วดาฮูดแทง
ดาหูดเอาตรงกลางเลยแล้วมาโก้ร้อยให้มาฮาลันขึ้นกันไปมาโก้ร้อยเข้าทางฮาลันแล้วก็เด้งซัดจอจอเรียบร้อยครับจิโอเลน่า
อืม โอ้โห โอ้โห
สี่หนึ่งได้ไหม
ลำหน้าครับแม่ธงขึ้นครับ
มีธงครับโอ้โห
โอ
ยังไม่สี่สักทีครับโอ้โห
้ ธงขึ้นครับน่าจะเป็นจังหวะที่ ฮาลัน
โอ้
ดีดไปให้
สี่ไปสามรอบแล้วนะครับ
อ้าว แต่ได้ครับอ้าวได้ครับ
อ้าว ประตูไปแล้วครับ
ดูครับ ถ้าจะล้ำตรงนี้ช็อตหนึ่ง แล้วก็แต่ตรงนี้ก็น่าจะไม่ล้ำนะครับ
ไม่ เลน่าทีแรกอะล้ำแต่คราวนี้ไม่เกี่ยวแล้วครับโอ้โหบอลย้อนช็อตหลังมาเนี่ยมาได้เนี่ยไม่ล้ำเลยครับโอ้โหชัดเจนครับ
ใช่ครับ
โอ้โหดูบอลสั้นๆวันนี้ ทั้งร้อยกับฮาลันทำได้ดีนะครับ จากแถวสองโอ้โหไม่มีใครแล้วไปจ่ายคืนติดทางได้มาก็ร้อยให้ มีเหลื่อมเหลื่อมล้ำหน้าแต่ธงไม่มีลากไปก่อนแล้วฮาลันเข้าขวายกลูกนี้ได้หรือเปล่าลุ้นครับโอ้โห
ใช่ครับ
หน้าเป็นประตูเลยครับโอ้โหห้าหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ
โอ้้
ดูครับแทสิสโอ้โห
โห ตัดบอลได้อีกแล้วแล้วก็ แทงสวนนะครับวัดเลยครับ ล้ำคือล้ำปรากฏว่าไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วเนี่ยครับหักข้อเตะมุมของแฟรงก์เฟิร์ต
เตะมุมปั่นสายมาได้โขกแล้วจอจอเอาครับฮาเก้ไล่มาเป็น ห้าสอง ลูก set piece ลูกตั้งเตะยังมีปัญหาการประกบตัวอยู่ครับนี่ครับ เนี่ยโดนแอบสอดหลังมาเลยครับลุยมาต่อ
อ้าวแฮนด์บอล
แฮนด์บอลครับโอ้โห
โอ้โหผู้ตัดสิน
สินและกำลังจะเป่าจบแล้วด้วย
โอ้โห
โอ้โหลุ้นอยู่ครับอ่ะโอ้
แล้วเป่าจบไปแล้วนะครับในจังหวะ
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ